ขอหวยแวะขอโชคพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมาช่วงปีใหม่ ได้เลขเด็ดกลับไปลุ้น สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A VARIETY ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ช่วงปีใหม่นะคะ ประชาชนแวะขอโชคขอลาภพ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมาที่เกาะคำชะโนดนะคะ แล้วก็แก้บนส่องเลขอ่างน้ำมนต์นะคะ ไปกันเลยค่ะที่เกาะคำชะโนดนะคะ วังนาคินดินแดนพญานาคราชนะคะ ที่บ้านโนนเมืองหมู่ที่ 11 ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนะคะ ในช่วงปีใหม่นะคะ จะมีประชาชนเดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาภพ่อปู่แม่ย่าคึกคักเลยนะคะ แม้ว่าหวยเพิ่งออกก็ตามนะคะแต่ประชาชนก็ยังศรัทธาเลื่อมใสนะคะ มาขอโชคขอลาภแล้วก็มาแก้บนกันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ เมื่อไหว้ปู่แล้วก็ย่าเลยเรียบร้อยแล้วก็จะไปที่ลานบวงสรวง ตรงเกาะหน้าคำชะโนดนะคะ เพื่อมาส่องเลขเด็ดจากขันน้ำมนต์นะคะ ซึ่งงวดนี้ขันน้ำมนต์เป็นตัวสีเขียวนะคะ เลขสีเขียวเป็นเลขไทยนะคะ ปรากฏชัดเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเห็นเป็นเลขนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ บางคนเห็นเป็น 254 นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วแต่มุมมองแล้วแต่จินตนาการของแต่ละท่านนะคะ นี่เลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีเลขธูปโผล่มาอีกนะคะ นั่นก็คือเลขนี้เลยนะคะ ชัดแจ๋วเลยนะคะ 177 นะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ 177 นะคะ คอหวยเขาแวะขอโชคพ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมาที่เกาะคำชะโนดนะคะ ถ้าท่านผู้ชมมีคลิปเด็ดตัวเลขดังๆแบบนี้ส่งมาได้ที่เพจ Facebook แป๊ะปังนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ